เช้าๆมาเจอกันอีกนะครับ ในวันหวยออก ออกวันนี้แหละครับ 72 ดังเหมือนพายุ แต่พอมาถึงวันนี้กำลังอ่อน พายุหมดกำลังนะ ไม่มีเค้าฝนจะตก มีแต่แดดออก พายุลูกใหม่เข้ามานะ เรามาดูว่ากระแสพายุลูกใหม่จะเป็นยังไงนะครับผม ดังออกไหม ไม่ออก หรือจะออกนะ ยังตัดสินไม่ได้นะฮะ แต่ก็โดนพายุลูกใหม่โถมทับเข้ามาอีกนะฮะ อ้าว เราตามมาดูนะฮะ เลขขึ้นป้ายรอนะฮะ ปู่เยี่ยมเข้าไปดูใหม่ว่าเลขขึ้นป้ายเป็นตัวไหนนะฮะ อาเตียฮองเอ้ย วะคำนับ พังคัง อาเตียก็บอกว่า ฮ่อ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  หลองเกีย หลองเกีย สบายดีนะลูกหลาน อยู่กินกันยาวนานนะ ร่ำรวยนะ แกก็ว่างั้นนะ <laughs> มาขอชมเลขขึ้นป้ายหน่อยว่างั้น มันจะออกไหมวะ เข้าประตูนี้ แล้วก็ส่องดูอย่านางนะ ดูนิดเดียวว่างั้น ไม่ให้รู้เยอะว่างั้น เข้าไปแอบส่องๆดูเห็นเลขขึ้นป้าย ว้าย จำได้แล้ว ตัวเก่ามันยังอยู่ในฝาวะ ตัวไหนล่ะ หรือเห็นตัวเก่าอ่ะ 972 นะ ฝามันยังอยู่นะ 972 จับยี่ ยี่จับ จับอะไร <laughs> จับยี่ จับยี่ ยี่จับอยู่นั่นแหละ ป๋าท่านก็ว่า นะฮะ จิ๋วจับยี่ ยี่จับจิ๋ว โอ้ จิ๋วจับยี่ จิ๋วจับจับ เอ้ย มันจิ๋วอะไร จิ๋วจับยี่ อ่ะ เราตามไปดูว่า ตัวอื่นมีไหม ในป้ายมีครับ มันแทรกออกมาอยู่นะฮะ ปู่เยี่ยมเข้าไปมองเห็นป้าย ป้ายใหญ่นะ แล้วก็มีป้ายเล็กที่เขาถอดมาไว้สามป้าย เรามาดูว่าตัวเลขป้ายของเถ้าแก่เฮงจะมาไหม ในงวดนี้ หรือจะไปออกงวดหน้านะฮะ อ่ะ ตามไปชมเลยครับผม ไม่เสียเวลานะ เลขขึ้นป้าย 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 ชมนะ เลขขึ้นป้ายรอ เดี๋ยวขยับมาหน่อย นี่ ป้ายยังไม่ได้เขียนลง ป้ายใหญ่นะ แต่ป้ายเล็กเขียนลงแล้วนะ เลขขึ้นป้ายรอ นี่ป้ายใหญ่ของมันนะ มี 36925814 7036925814 ไม่ได้ออกอย่างนี้นะฮะ มันจับรวมกันสี่ตัวนะฮะ มาที่ตัวไหนบ้างครับผม ป้ายแรกที่เห็นนะ 36 3614 จับใส่กันนะ มาแบบนี้ ไปเที่ยวนี้นะ ไม่จับเป็นคู่มาให้ ป้ายที่สองนะ9270นี่ไอตัวเดิมมันยังอยู่ นี่จิ๋ว อี อา จับ <laughs> จับ ดูตัวอะไรอีกเอามาดูทางนี้5386ตัวนี้มาใหม่ตัวนี้เก่าก็นึกว่ามัน316 416นะฮะ ยังมาอยู่นะตัวนี้มาใหม่ นะเราจะเขียนให้ชัดกว่าเดิมนะครับว่า เลขป้ายขึ้นรอ จะมาตัวไหนนะให้มันชัดเจนสักหน่อย ป้ายขึ้นรอนะครับผม อี อีอาซันซื่อ ไล่ไปแหละ ปู่ขุนศรี ว่าอยู่มานั่งนะว่าอย่างนั้นแกว่า ลูกๆหลังๆที่มาก็ขอให้รวยแบ่งคิวกันมาว่าไม่ให้ทุกคิวทุกคิวนะ จะเขียนลงไปนะ3614จับผสมกันเองนะครับผมใครเห็นป้ายตัวนี้ อ้าว9720จับผสมกันเองนะป้ายสุดท้าย5386ก็จับผสมกันเองนะครับ5386พอขึ้นป้ายไปแล้วก็ แล้วตกแต่งป้ายซะหน่อยนะมันถึงจะเหมือนกองฉลาก มันก็จะมีธง เลี้ยวปิวสวัยอยู่อย่างนี้แหละ ใส่ธงด้วยนะฮะ ธงก็ปลิวอย่างเงี้ยข้างๆก็มีดอกไม้นะ งองอ จับไหม อี อีจับ ไม่จับมา ปู่บอกว่าไม่จับไม่จับแล้วตัวไหนล่ะปู่ตัวนี้ไหม ตัวที่มาใหม่นะ5836จับใส่กันนะ อาจจะเป็น358 368 568 586 536 836 568อ้อมันหลายตัว ไล่ไปไล่มาหลายตัวแล้วอันนี้ป้ายก็ปักอยู่อย่างนี้แหละครับผม ป้ายกองฉลากสนามหญ้าสวยงามนะ เลขฝ่ายตัวเลขก็ขึ้นป้ายรอไว้แล้วอ่ะ จะมาในงวด 1 กันยาหรือ 16 กันยาครับ ไปดูวันหวยออกมันก็ยังเห็นป้ายอยู่แต่ป้ายใหม่มันก็มา เอ๊ะตัวใหม่นี่มันจะออกงวดนี้หรืองวดหน้านะฮะ ตัวใหม่ตัวนี้นะ อันนี้ตัวเก่านี้ตัวเก่ายังเห็นอยู่นี่อันเก่าก็เห็นอย่างนี้แหละ 92 972 072อ่ะนึกว่าจะมาอย่างนี้อันไปแล้วนะอ้าว316 416อันไปแล้วเหมือนกันอันไปแล้วเหมือนกันนะไม่มีที่เอาแล้ว568 368 568 368นะจักคิวพะเนียคิวจักคิวเขาแกว่านะไอ้คงเคยมาเลี้ยวก็อย่ามาบ่อยให้หลายๆจังหวัดให้หลายๆภาคเขาเข้ามาว่าอย่างนั้นอ้าวปู่ผมผ่านตลอดมาสองครั้งแล้วปู่ศรีก็ว่าเขาเกรงใจหรือมีอิติปิโสเขาเห็นอิติปิโสเขาเกรงใจว่างั้นอิติปิโสภควานี่นะใช่หรือก็สวกเอาสวกเอามานี่หรือก็สวกอีกว้ายเขากลัวหัวหกไปหมกเลี้ยวว่างั้นแกว่าอ้าวปู่ไม่สวดไม่ได้ปู่มันต้องสวดทุกคืนทุกวันเขาว่าอิติปิโสถอยหลังเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์นักนะปู่ว่ารู้เลี้ยวหรืออย่าฝอยมากแกว่าว่ารู้เลี้ยวว่ารู้เลี้ยวว่างั้นหรือสวกมากบริวารว่าเขาหนีหมกเขากลัวว่างั้นหรืออย่าสวกว่างั้น <laughs> โอ้ยปู่ขุนศรีพูดสนุกดีนะปู่ขุนศรีน่ะปู่เยี่ยมทนไม่ได้ก็สวดซะเลยตีวากาบาโดนังสนุสมาวติทัสสติรสามธรรมสริปุโรตนุวะทุวิกโรโตคสุโนบันสัมนลจชาวิโตสมาสัมหังลาวาคามโสวิติอิติปิโสภควารังสมมาสมุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุ